สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Madam Kapi Tanner เหมือนเดิมนะคะ Madam Kapi ลูกชาวนา วันนี้พามาเก็บพริกค่ะ มาดูกันนะคะพริกกำลังแดงเลย เนี่ย มาค่ะ มาช่วยกันเก็บเลยนะคะพริกเราก็ดกดกเขียวๆก็ยังมีค่ะ ไปตำน้ำพริกเนาะ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกขี้กา น้ำพริกตาแดง โอ้ยสะอ่อนงาม งามจริงๆ ผลิตภัณฑ์สวนของน้องสาว น้องสาวเป็นคนปลูกนะคะ มาดามไม่ได้ปลูก ประเทศไทยเราก็อากาศดีมาก ร้อนตลอด นี่ดูรอบๆเลย ร่องยาวเหมือนกันนะคะ แต่ดกทุกต้น วันนี้จะเก็บหมดไหมคะนี่ ตรงนี้ก็มีอีกหย่อมหนึ่งค่ะ ส่วนมากพืชผักสวนครัวเราจะเก็บไว้กินเองนะคะ เราไม่ได้ขาย แต่ว่าถ้าเยอะเกินไปเราก็แบ่งเพื่อนบ้านมั่ง ใครที่เขาอยากกิน เราก็แบ่ง เพื่อนๆคนไหนอยากได้พริกไปตำส้มตำมาเอานะคะ มาตำน้ำพริก ยุงเยอะ นี่ค่ะ พริกอันนี้อยู่ใต้ร่ม มะม่วง แดงหมดเลย แดงรอเรา รอ Madam Kapi นี่ เราก็อยากให้เพื่อนๆดูนะคะว่า อุ้ยพริกมันดกมันอะไรเราไม่ นานๆ สาวๆนานๆมาบ้านที
น่าจะมีอยู่เลยแบบ
มาค่ะเพื่อนๆมาเก็บกันเลย เก็บพริกกันเลยนะคะ โอ้โหดกจริงๆเลย ดกมาก ร้อนค่ะที่คลุมหัวเพราะว่าแมลง แมลงก็เยอะมาก นี่นะคะดีทุกดีทุกไอ เม็ดเลยค่ะพริก ดีทุกลูกเลย สวยไหมคะ เก็บก่อนเก็บก่อน
มันโดนฝนมันก็เน่า
มาช่วยกันเก็บพริกก่อน
ล้างแล้วเรียบร้อยวันนี้ไม่มันไม่ติดเหมือนเมื่อวาน
เดี๋ยวเราจะเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาสรุปทีหลังว่าเราเก็บหมดนี่ จะหมดไหมแล้วได้เท่าไหร่นะคะ ติดตามกันค่ะ